ขั้นตอนในการวางแผนทางการเงิน ว่ากันด้วยเรื่องการวางแผนทางการเงินสำหรับคนที่อยากมีแผนเกษียณแบบสำราญนะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง แล้วนะครับ อี พี แรกว่ากันด้วยเรื่องของความสำคัญของการวางแผนทางการเงินนะครับ วันนี้มาเรื่องของ Step in Financial Planning หรือขั้นตอนในการวางแผนทางการเงินนะครับ การวางแผนทางการเงินเกี่ยวข้องกับแนวทางที่เป็นระบบ ขั้นตอนเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เราวางแผนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายครับ การกำหนดเป้าหมายมีความสำคัญที่สุดเลยนะครับ เป้าหมายทางการเงินที่ดีนะครับ มันจะต้องมีความชัดเจนและสามารถวัดผลได้ และต้องสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์หรือแผนการเงินของเรานะครับ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ทั้งในเรื่องของการออมเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือเพื่อเป็นแผนเกษียณนะครับ การกำหนดเป้าหมายที่ดีนะครับ จะทำให้เราเห็นทิศทางของ ของเราอย่างชัดเจนมากขึ้น ขั้นตอนที่สองนะครับ คือขั้นตอนการประเมินความเสี่ยงทางการเงินของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะครับ จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นว่าเงินทุนหรือว่าเงินออมที่เรามีเนี่ย ถ้าเราจะต้องไปไปลงทุนนะครับ ต่อยอดให้เงินมันงอกเงยออกมา เราจะรับความเสี่ยงได้ประมาณไหน เราเราจะได้ลงทุนให้อยู่ในตามแผนตามเป้าหมายที่เรากำหนด และการศึกษาเรื่อง การความเสี่ยงนะครับ การยอมรับความเสี่ยงของตัวเราเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจนะครับ ว่าเราสามารถรับความเสี่ยงทางการเงินได้แค่ไหนนะ ขั้นตอนที่สามครับ เริ่มวางแผนในเรื่องของกองทุนเงินฉุกเฉินนะครับ เพื่อรองรับสถานการณ์วิกฤตทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกงาน การเจ็บป่วยนะครับ คำว่ากองทุนฉุกเฉินเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแต่เรื่องของเงินสดที่เอาไปออมไปหยอดกระปุกหรือว่าไปฝากแบงก์เอาไว้นะครับ แน่นอนครับเงินเงินฉุกเฉินเนี่ยหมายถึงเงินที่ที่เป็นเงินสดเนี่ยที่เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีเนี่ยก็สำคัญนะเราก็ควรจะต้องมีเอาไว้ สามถึงห้า เท่าของรายได้ประจำต่อเดือนของเรานะครับ จากนั้นแล้วนะสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือในสภาวะวิกฤตที่จะเกิดขึ้นจนจนกลายมาเป็นสภาวะฉุกเฉินเนี่ยก็อย่างเช่นในกรณีที่เราเจ็บป่วยนะครับ ประกันสุขภาพมีไหมนะครับ ในกรณีที่เราเกิดเป็นโรคร้ายแรงเนาะ เป็นโรคร้ายแรงเนี่ยนอกจากค่ารักษาในโรงพยาบาลที่ประกันสุขภาพ หรือเรามีสวัสดิการอย่างอื่นไหมครับ สวัสดิการของรัฐประกันสังคมอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ในในกรณีที่เป็นโรคร้ายแรงเนี่ยเราก็จะต้องมีค่ารักษาในส่วนที่นอกเหนือจากโรงพยาบาลนะครับ การพักฟื้นที่บ้านนะเราก็จะต้องมีค่าอาหารเสริมค่าเดินทางไปโรงพยาบาล สิ่งเหล่านี้เราก็ควรจะวางแผนในเรื่องของประกันโรคร้ายแรงเอาไว้เช่นเดียวกัน แผนฉุกเฉินนี่นะครับ มีไว้เพื่อให้ มั่นใจถึงความมั่นคงทางการเงิน ในกรณีที่เกิดเหตุวิกฤตฉุกเฉินทางการเงินขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่สี่จะเป็นขั้นตอนของการจัดทำแผนการออมและก็การลงทุนนะครับ ก็อันนี้เรื่องของการออมกับการลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันก็จะขึ้นไปไปไปเกี่ยวเนื่องกับขั้นตอนที่สองก็คือในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะครับว่าเราควรจะลงทุนในระดับความเสี่ยงที่เรารับได้แค่ไหนและการลงทุนแบบไหนที่มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของความเสี่ยงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นกองทุน นะครับแล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับการออมแบบที่จะสร้างวินัยการออมให้เราอย่างสม่ำเสมอก็คือการออมในประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือว่าเป็นประกันสะสมทรัพย์ก็จะเป็นในเรื่องของการออม สิ่งที่เอ่ยมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นแผนการออมและก็การลงทุนในระยะสั้นแต่ในระยะยาวนะครับเราก็จะต้องมองไปในเรื่องของการออมแบบที่ อ่าเป็นเงินที่เราจะใช้จ่ายในหลังเกษียณเราเรียกกันว่าเป็นการวางแผนเงินบำนาญการออมแบบบำนาญเนี่ยประกันบำนาญเนี่ยก็จะเป็นตัวอีกตัวนึงที่ตอบโจทย์นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเมื่อเราเกษียณแล้วเนี่ยเราก็จะมีเงินใช้เป็นรายงวดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ข้อขั้นตอนที่ห้าครับการบริหารจัดการหนี้นะครับ ขั้นตอนในการจัดการหนี้สินนั้นนะครับเราก็จะต้องวางแผนว่าหนี้สินที่เรามีหรือว่าเรากำลังจะสร้างขึ้นมาใหม่นั้นมันไม่ควรจะเกินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ ของเราในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็สองนะฮะเราจะต้องหมดหนี้สินก่อนที่เราจะเกษียณแล้วก็สามนะครับในกรณีที่เรามีหนี้สินเนี่ยระหว่างที่เรามีหนี้สินเนี่ยเราก็ควรจะวางแผนในเรื่องของการประกัน นะครับการทำประกันเพื่อที่จะคุ้มครองหนี้สินหรือเราอาจจะทำประกันชีวิตทั่วๆไปนี่แหละแต่อย่างน้อยถ้าเกิดเป็นอะไรจากไปขึ้นมานะครับเราไม่ทิ้งภาระหนี้สินเอาไว้ให้คนข้างหลังและที่สำคัญที่สุดเมื่อหนี้สินหมดนะครับเราก็ต้องจะได้มี วางแผนในชีวิตหลังเกษียณได้อย่างเต็มที่ ขั้นตอนที่หกครับขั้นตอนการทบทวนนะครับ การวางแผนทุกอย่างนะครับในชีวิตเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับมันจะต้องมีการตรวจสอบทบทวนนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยยิ่งเป็นแผนการเงินเนี่ยมันมักจะเป็นแผนระยะยาวนะครับมีระยะยาวระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางที่เราต้องปรับใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสภาวะเศรษฐกิจในแต่ละช่วงด้วยนะ และยิ่งอัตราเงินเฟ้อที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็ต้องมาหมั่นทบทวนกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เรามีเราก็ต้องเอามาทบทวนด้วยเช่นกันว่ามัน มันพอเพียงไหมมันตอบสนองต่อยุคสมัยไหมเมื่อรายได้เรามากขึ้นภาระหนี้สินเรามากขึ้นนะครับ เรามีตัวจัดการบริหารจัดการที่จะ cover หรือว่าปกป้องในกรณีที่เราจากไปอย่างกระทันหันเราไม่ทิ้งภาระให้ใครหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเกษียณล่ะ นะฮะเงินเงินที่เราจะใช้หลังเกษียณเนี่ยมันเพียงพอหรือว่ามันเอาชนะต่อเงินเฟ้อได้หรือเปล่านะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้าใครอยากจะได้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมครับ คอมเมนต์เข้ามาปรึกษากันได้นะครับสวัสดีครับพี่เอประกันชีวิตยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ